สบายดีน้องพี่น้องตอนนี้เขามาซื้อเขื่องไปเห็ดบุญบาดทานาเนาะบุญกุ้มเขา่าตอนนี้ก็ะคอนพอดองเดียนะวนี้นะพอดองรองคุยเงี้ยเอเป๊ะๆอยู่กระคายเลายเสอน่าโมงบ่ บ้านเฮาบ่จักไผนี่หะบ้านคนบ้านเฮาแขกเชี่ยวกันถึงจำชื่อบ่ได้เยก้อนอ่กอนบกอนาะเออำกครั็เจ้าบ่เ้าก่อนอันไหนเราเราปด้ปลาผัวเก่อเ้าก้อน

หาลูกก่อนลูกไปห้องน้าลูกไปห้องน้าตอนนี้ก็มาซื้อพักนะพี่น้องซื้อเพรากระลำซื้อเพราะันนั้นฟักสลดัดเนาะแล้วก็มีเครื่องต็มหุงน้เมาซื้อเนาะตอนนี้อยากไปหานนั่นเดี๋ยวเราไปหันไหนเนาะเออ เอาอยัางอีกวันตอนนี้เขามาแจกตลาดนะเปเือว่าเพจัดงานบุญอยู่บา้านเฮ้านะเพเอาอยู่น้ำตาลคิ่ก่าเอ้าวเยน้ำตาลนี่เฮย อบอทำดิิเอาแต่กะปิ้อ่แล้วกะคอนได้ยังกะคอนพอดองเลยได้ยังเป็นพอดองคนนาคายกันดพี่นนอะ นาระคือกันในรองกันเนาะนาก็คือมาคือกันเนาะเออคันเออคันเจ้ากว่าเจ้ากว่าญาติลูกชายจะบุมาทเญา่ิล okay ูกชายเขบามองเมเดลยนะ็คดีล

มาเถอนาก็สิมาอุดนุนเรื่อยๆได้ดองมามาเถนาก็อย่าลืมหลดในเรื่องดองมาเ่ก็ได้หดตลอดเพราะดว่าเถอนาเดยวก็โลดด้นโบยังไม่บนเลยเจ้านะกระ่างอยากคองดี เอาเห็นกับพผ่ดองก็อยากไ้อีกเลยดองโมมีไผ่ก็เลยอยากต่อไผสว่างลย่ด้อไรผาไผนาน่ลุกท้าผไผ่อ้เแม่คับม่

ซื้อไปบุญบ้าซื้อมาบุญบ้านมือย่องมากินน้ำกันเด้อเอาข้าบุญจังโลเอาโลกยองเลยเอาโบราณ่มุมชิ้นหยุดพักกลับงีักกันมากินกบลาซีมือเพิ่มนี่นะถูกพักคืนมากกระเพื่อลายย่างเร็วดียนมากเลยบ้นเดี๋ยวไปคุนเดอร์บานเดอร์

แล้วก็ซื้อซื้อลูกซีนอ mm. เสอร์ลูกซีนเนาะอันนี้เอาแบบได้เลยอันนี้เอิญใส่กอกบ่ะฮันดอกฮันตรักฮันดอกตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดอันนี้เท่าใดตัวนี้หตัวนีคือเส้าหามตัวนี้คือเส้าหามเออคนอะไรอะหมอซี่พี่คือกันวะอันนี้ได้ใ่ ใส่กอกซีดอันนี้มันมีซีดไม่ซีดป่ะเออเร่เคยกินไงซีดกรอกนอกเออมันจิมีนมาขี่เอาชีดกับชีสใช้มาขี่เออตัวนี้เออลืมถามอันนี้เลยสิลูกซีดบ่อสหนิเออลูกซีนเช่นกัน มัน่ออันันได้อมกับมันก็เมนไทกเลยอันนี้ก็ลูกศิ์าะเท่าไรเท่าตัวนั้นสี่ล้วอย่งนรถยอกะซูใส่กกบพี่น้องคื่ลูกเสี เราวใส่น้ำกระปุ้นเลยอันนี้นะอันน้อยน้ำกะปุ้นอันน้อยนี่นะก้าอันนี้เอาเมียนไปย่างให้หมูกินอันนี้มันเป็นตะย่างมนาะตะอย่างไรือกันเม่ยย่ายู่ในเมื่อข้ากรย่างย่างเนาะม่จาไม่หูแล้วพอได้ึ้นเน้อเอาข้าวเมื่อก่อนนี่จีะ อันนี้ลูกซีนยังหมูท่าได้ก่อนไหมตุ่นปลาอแพงตเกีบชิ้นใหญ่ลูกลูกซินปลาคือคือแพงกว่าเราไหลระบวอไไรเบิร์ท่าได้เลยถาซื้อไาย

มาปาินนะพี่น้องมันอาปานิน,นอาปานินอีกสามโลอา,อาอลอลปอา,นนาปนินพี่น้องต้นโลโอไปเลยยังหอดไเราพูดัล้ก,ก็ได้ มาซื้อปลาเนิกพี่น้องเอาปลานินพี่น้องสามโลอันนี้ก่นเิ้นเจ็ดอันนอ้กันิ้นหาเอาปลาเนีนพี่น้องสามลอันนี้กันชิ้เจ็ดอันนี้กันิ้หาม้าหมอนี่ปลาหนังไงเออปลาเนื้อปลาเนื้อ อาซัมเห็ดยังนางลามันซัมพอดไมันแพงเราผสมบ้างทำแบบนี้นะมันเป็นตะกินนัเีชอามี้อสองสองใช่ไหมโลดเยวโลดเยวเอาคัสกี้เอาแค่นี้่ดอไมันก็ตือฮอน์ลมาได้ละนมันโลป่าเอาไปเอา มีบร <Si ิยานะไายปะโลดประจำาประจำาประจำสิจสกเป็นเก้าสิบสองก่อนทุกไปยยเห็นไหม่แม่โคกขาจะไปทุกฟ้าได้สลาดเอา เอาข้องหวานบอบอันน sure mm ี hmm. ้บอปบอะนึงไปกินแล้วอันนเอาแป้งอีกอ่ะอันนี้มาเขี๋กินได้ป่ะพ่อเพิ่มเลี้ยเพ่มพักเื่อน่ะเอาสีเอาหาคือเอาสิเอ้ยเอาเอาหานะออ่าพี่สี ดูดำใจด้ไหนดูหัใจเลมคนหมากแ่วะโอ้ยแ่ไปเรียกไล้เรียกเลนาเลนลังกูดีเอาเนี่ยเนี่ยงอได้แล้ววะงอก่าฮ่า่าด่าฮ่าหา่าฮาฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่่าฮ่า่าฮ่า่าฮ่าฮ่่าฮา่ ้านนี้มาซื้อมักแตงนะเอามักแตงกรับของหวานาวันาววาาวบเมื่อข้าำืข้าเรียนทำเลบ้านเจ้าใช่ไหมมีนี่แล้วก็ตำรวจเลยงานนล่นและก็โลโซแตกล้องทิงเหแทง